ไม่สูงค่ะพี่น้องๆปีเฮาข่าวตังเสงค่ะ หมอกอันไหนเป็นหมอกชาซองละปาดค่ะเนาะ มัน ห่างหลีห่างงามเหมือนนกอ่อน จะไหนค่ะเนาะ ตุ้ยๆค่ะหรือบางไงก็กำหายามหันกุ้ยค่ะอ๋อห่างหลีเต้ๆค่ะ กังไหนเจ้าเจ้าเฮลิจินคันเสียก็มาตุ้ยดีตูนหมอกเส้นไหนค่ะอ๋อตุ้ยกูวันกูวันค่ะมันในซ้ำปางแง่มาหัน หมอกจู่อันไหนค่ะอ๋อมาหันก็แปลกเปิ้งเต้ๆตกใจกว่าเต้ๆค่ะนะตุนชาซองละปาดในปางแง่เขาปลูกไว้ในปอมีจิตเป็ดปียาวค่ะอ๋อกำหันไหลหัน ออกหมอกมาเจ้าไหนก็ ตกใจเต้ๆค่ะเนาะซอตุ้ยแทงต่างตีต่างตีก็หันมีค่ะหึงมาแทงสิบสี่สิบห้าวันปางแง่ก็มาซอตุ้ยแทงตีตุนชาซองละปาดค่ะเนาะ ต่างตีในติออกมาแทงอยู่เนี่ยก็มาซอตุ้ยแทงค่ะเนาะติไลว่าโลผ้าในห้ากลมว่าลายค่ะเนาะกุนเฮาในปว่ายามมียาวเนี่ยก็ใครมีแทงด้านค่ะนะตุ้ยรู้หางนี่หางงามค่ะเนาะอันไหนเป็นต้นสองค่ะอ๋อในก็ซ้อกว่าซ้อมานี่หันแทงค่ะนี่จูอ่อนๆนั่นนะกับหาออกมาไกค่ะลีฮักหนาเต้ๆค่ะเนาะซ้อตุ้ยแทงต่างตีโอ้ตีนี้ก็มีแทงกันหนูโอ้ยหักลีฮักงามอือลีฮักหนาเต้ค่ะ ซ้อกว่าซ้อมาก็ตั้งในก็ไลหันแทงค่ะอ๋อตั้งในก็มีแทงยาก็หาแทงต่างตีก็ซ้ำแทงตีหนึ่งก็ซ้ำหันแทงค่ะอ๋อปีในปางแง่ไลหันตุนหมอก ชาซองละปาได้สี่อันแล้วค่ะอ๋อจมแต่จมว่าค่ะปลูกมาในปอมีเป็นเจ็ดแปดปีแล้วก็มาออกหมอกมาในปีในแต่กำกุศลในคืนเต้ๆค่ะอ๋อลูกยิงก็ว่าแม่อันไหนเป็นกำกุศลคืนนะแม่นะแม่โทษทีแลนะคะว่าชาซองละปาในมันมีตังหลีตากวนเฮาเต้ๆค่ะอ๋อปูว่าเอาชาซองละปาในมาตาที่ผิวหนังเฮาในมันหลีเต้ๆค่ะก็เปิ้นในและป้าแงก็เอาที่อันเก๋ๆนั่นมาเสียก็เอาซับยาล่างหวานเสเลไลแม่ล่างค่ะอ๋อยาก็เอาน้ำล่างแทงเป็นสี่ห้าปอค่ะอ๋อปอยาวเนี่ยก็ปาแงในเอาปาดค่ะอ๋อเอาปาดอันที่ตั้งไตมันเก๋ๆเจ้าไหนก็เอาปาดออกค่ะอ๋อยาก็เพื่อเฮาเดใจกะหือเนี่ยก็เฮาปาดแทงค่ะเพราะว่าปาดยาวเนี่ยก็อันที่คิมมันนั่นมันมีหนำใจค่ะอันหนำอันไหนเนี่ยก็ปาไงปาดออกค่ะนะปาดออกตั้งสองไผ่ค่ะอ๋อเพราะยาวก็ผ่าครึ่งค่ะเพราะผ่าครึ่งยาวตั้งในมันซะมันมีเจค่ะเนาะอันที่นิ้วๆนั่นนะค่ะนะเอาอันนั้นเนี่ยก็เอามาตาที่มือจะไหนก็มันหลีเต้ๆค่ะผิวหนังเฮาอำแหงนั่นนะเพราะว่าเขากัดจะไหนแต่แค้นหลีค่ะอ๋อปาไงได้ตากูคืนกูคืนค่ะโอ้ว่ากว่าว่ามาก็เล็บมือปาแง่ในมันหลับใจไหนในมันอ่ำใจว่าอยู่วีเลยหลำลำใจค่ะนะก็ปูว่าปาแง่ในก็ซ้ำยาเคมีเลยมันเป็นจังไหนค่ะอ๋ออันไหนก็ไผ่ๆก็ติฮู้อยู่ค่ะเนาะปูว่าซ้ำยาเคมีก็มันบ่เป็นจังไหนเพื่อหึงมาเนี่ยก็มันก็หายอยู่หังก้อยกี่ค่ะอ๋อ ตอนตาปาเงเต้เอาเจอันไนเสตาตีนาค่ะอ๋อตีนาก็ตาตีมือก็ตาตีขาก็ตาค่ะอ๋อมันหลีค่ะอ๋อก็เปิ้นในเลยห้ากลมหัวผิวปาแงในมันอำแหงค่ะนะอันไหนได้ปาแงถังหังไกวค่ะนะติดใจใจเนี่ยใจเต้ๆค่ะเอาตาที่หูก็ลายค่ะอ๋อที่เมืองไทยในเปิ้นผลิตออกมา อันตีเป็นถงเป็นโบกเป็นเอาตาติซาหูตาติตานาตาขาจังไหนก็เปิ้นเปิ้นผลิตออกมาค่ะเนาะเปิ้นหมอเฮ็ดหนาค่ะเนาะก็เปิ้นไหนเล่พี่น้องเขาก็ตาจำด้วยค่ะนะมันหลีเต้ๆค่ะอ้อตาเหงเต้ตากูขึ้นกูขึ้นค่ะอ้อ เย็นหลีเย็นสมผุดด้วยปะนินปันแห้งตังเสงค่ะ พี่น้องน้องปีหาเขาตังเสงให้ป้ออยู่ลีกินหวานใกล้เย็นแคมสามีเงินมีค้ำกูโก้กูกุนเสกำติคานะไม่สูงค่ะ